ครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนยอดเขานะครับ เขาผาสวรรค์นะครับ อำเภอผาขาวนะครับ วันนี้เราขึ้นมาชมวิวกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดู ว่าผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่สูงมาก นะครับ สูงมาก แต่สูงก็ไม่ถึงฟ้าหรอกครับ ไม่ถึงก้อนเมฆ อ้าวผมจะให้ดูนะครับ
ของวัดถ้ำผาสวรรค์ คือตัว
ครับตอนนี้
เบื้องอันนี้แค่ละ
ผมจะลงเขา ให้ดูนะครับ
เอาว่าปล่อย
ผมจะลงไปว่า มันสูงขนาดไหนนะครับ เขาลูกนี้ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนยอดเลย ยอดสุดยอดปลายเขาเลย โอ้โอ้ โอ้ติดไม้ติดไม้
ผมถือตัว
ไม้ครับ ดูครับดูบรรยากาศ นะครับ ดูวิวสวยไหมนะครับ ผม ให้ดูนะครับ ตอนนี้ มันจะลงเขามันจะลงฝั่งไหน จำทางขึ้นไม่ได้แล้ว ครับดูครับ
เป็นภาพแบบผมครับผม เมื่อ เขาปรับลูกศรนะครับเขาปรับลูกศร
นู่น นู่นหมู่บ้านครับผม เป็นแต่หลังคา โอ้ย ลงยากเออเออ โอ้ สุดยอดไปเลยครับผม โอ้ โคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ครับ เออ โอ้ตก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  ครับดูทางลงเลยครับ โคตรลำบากเลย มีแต่ต้นไม้แต่หญ้าเลยครับผมรกมาก นะครับ สถานที่สวยครับ สถานที่นี้สวย แต่แต่ผมไม่เห็นมีคนมาเที่ยวเลยครับ ผมสงสัยเขาไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลงเขาไปให้ดูนะครับ ว่าผมขึ้นมาสูงขนาดไหนนะครับผม บนเขาก็มีต้นอะไรไม่รู้เหมือนกระบองเพชรนะครับ ผมนี่ เหมือนต้นกระบองเพชรเลย ตัวนี้เกิดธรรมชาตินะครับ เกิดบนเขาครับผม ครับ ใครอยากมาปีนเขามาได้ครับผมอยู่ที่อำเภอผาขาวครับผมจังหวัดเลย จังหวัดเลยครับผมอยู่อำเภอผาขาวถ้ำผาสวรรค์ครับ โอ้โอ้โอ้ตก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 ผมจะตกแล้ว โอ้หลงทางแล้วครับหาทางกลับไม่เจอแล้ว เออ ตุ๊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  จะกลับเส้นไหนครับผมยังไม่เจอเลยครับทางกลับครับผม เจ้าไปทางไหนนั่น กลับทางไหนวะ โอ้ผมหลงทางแล้วครับผมขึ้นมาผมจำทางกลับไม่ได้แล้วจะลองไปฝั่งนี้ดู นะครับผม ดูความสูงของเขาลูกนี้นะครับ นู่นถนนครับผมนู่นหมู่บ้าน ตอนนี้ผมอยู่บนเขานะครับ อยู่บนเขาครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะลงเขาไปแล้วแต่ผมหาทางกลับไม่เจอนะครับผม ผมหาก่อน ใช่ เจ้ากลับทางดิ เมียนวะคือบ่มีทางกลับ เด้ โอ้ผมหลงทางจริงๆครับผม <laughs> ผมว่า ผมผมมา ผมทำไมผมจำไม่ได้ ตอนนี้ผมหลงทางแล้วหลงเส้นแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับไปครับ เหนื่อยครับผมเหนื่อยครับการปีนเขาให้ว่า มันไม่เหนื่อยมาปีนดูครับผม เหนื่อยสุดๆขึ้นเขาครับ
แล้วหลงป่าหลงเขาเลย สามสี่ปี ปีนด้วยสิ หรือตะจก ก็ทั่ว ผสมปูนโทรศัพท์ เวลาว่างก็ตัดหญ้า ฐานไทย
ต้นอะไรครับ
ไปเรื่อยๆ
ต้นอะไรนี่
เดี๋ยวผมสิพาสำรวจเบื้องเอ็ก พาเบื้องไอ้อยู่เรื่อยๆเด้
ต้นไม้ครับเป็นแต่ต้นไม้ธรรมชาตินะครับ
เป็นคำ
ต้นไม้เกิดขึ้นเอง
ไม่ได้ลูกหลายดอก
ไม่มีใครมาปลูกเลย
เป็นคำนะครับเป็นคำหลายคำ เนาะ ถ้าไปสำรวจชัดๆนะครับ
โอ้ย เหนื่อย
ถ่ายวิดีโอ นะครับลงที่ช่อง YouTube อ่าคนสองล้านคนแล้วนะครับไปเบิ่งได้ ร่วมเกม ครับลามครับทางถึงมา
โอ้
ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
ยังไม่ไปไหนเลยครับตอนนี้ อยู่ที่เดิมเลย
ค่อยๆไปครับเพราะว่าอันตรายแห้งสูง นี่ครับ ตรงนี้สั้นแห้งนะครับเด้อตรงนี้ ค่อยๆลงแต่ว่าเย็นดีครับถึงมาสูงแล้วเย็น ลมครับ เหมือนกับจะเป็นปล่องนะครับเป็นปล่องที่ยังปล่องภูเขาไฟนะครับเป็น ตรงนี้ที่เป็นหลุมลงไป
ดู ดูทางลงครับทางลง
ทางลงบาทนี่
โคตรชันเลยครับผมทางที่ผมขึ้นมา
สายเกเรลงไป เดี๋ยวสิค่อยๆลงไปครับไป
นะครับให้ดูครับผม ตรงที่ผมเดินขึ้นมา
ค่อยๆครับ
แต่ตอนขึ้นผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่า ผมไม่มือมือ
ตอนลงนี่ลงเนี่ยครับแต่ว่าตอน
ไม่มือเอไม่มีมือจับโทรศัพท์ครับ
เออตอนนี้ค่อย
มันสูงครับผมจับไม่จับไม่ได้ครับเพราะขึ้นไม่ได้
สูงแห้ง
เพราะเราต้องใช้มือ
เป็นเหวนะครับเป็นเหว
ประคองหินขึ้นมาครับผม
ไปฮะ ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ มันมันต้องได้รอดออกมาพร้อมนะครับทำทาง
ดู ดูสภาพผมครับตอนนี้เหงื่อออกมากเลยครับผม
พูดครับมองผมที่ไป คือตัว
ขนาดยังไม่
สิภาพไป
ถึงครึ่งนะครับนี่
มองเขาตัว
โคตรเหนื่อยเลยครับผม
มีคือคนนี้บันไดมีเล่าจับเขาก็สามารถ
มีแต่ป่าครับผมบนเขาครับมีแต่ป่า
ไปเรื่อยครับผม เบิ้ง
ไปผมจะลงไปแล้วครับ
โอ้โห สั้น ค่อยๆลงครับ
โอ้แบตสีเบิดว่ะ
โอ้
สิหอดล่างวะนี่คลิปนี่ มามาเข้าไปก่อนแบตค่อยสิเบิด เอ๊ะ
เฝ้าหลายมันอันตราย สิเฝ้าไปใส่ดูนี่
แบตสิเบิด
โอ้ย นี่โต๊ะขี่มาตายดิ ค่อยๆลงค่อยๆลงอย่าประมาท อันตรายแห้งสั้นแห้ง
ดูครับดูครับ
ใช่ไหม
ขาสั่นเลยครับผมอยากบอก
ทางนี้ที่เป็นไอ้ ป่าทึบนะครับ ของแม่นมาแล้วมันก็เป็นป่าทึบจริงๆวะ นี่ครับลูกศรเขาบอกให้สี่ลงระบาดนี่ อ๋อเขาให้ขึ้นมาสุดฮอดนี้เจมนี่เขาขึ้นมาฮอดทำมานี่ นี่ครับไปลงไงได้ ทำแรกครับเดี๋ยวไอสิภาพไปเบิ่งเลยเอกงาม ทำนี่ กล่องนัว เดี๋ยวแป๊บนึงครับโฟกัสกันโอเค นี่ครับทำ ทำยุดสุด ขึ้นมาไก่ละ นี่ครับถ้ำ อันนี้จะเป็นถ้ำใหญ่เฟิร์นครับ
นี้เป็นถ้ำใหญ่เฟิร์นนะครับผมถ้ำถ้ำอยู่ยอดเขา นะครับผม
อืมยอดเขา
ดูความสวยงามของถ้ำครับ
โฟกัสกัน
ถ้ำสงสัยน้ำท่วมครับมีรอยน้ำท่วมน้ำขังด้วย เป็นรอยเหมือนมีน้ำท่วมครับ
ดูโฟกัส นี่ครับ ชัดแล้วครับ
นี่คือถ้ำ ถ้ำใหญ่เฟิร์นครับผม ไปไปกันต่อครับลงเขาต่อครับแบตจะหมดครับผมเดี๋ยวจะไม่ถึงข้างล่างครับ เดี๋ยวเราทุกคนจะไม่เห็นครับ ว่ามันมี แหล่งท่องเที่ยวถ้ำนี้มีอะไรบ้างครับผม ผมจะให้เราดูนะครับ ครับนี่เป็น โอ้ ถ้ำฤาษีพี่ นี่เป็นศาลาพักจุดที่สองครับของถ้ำครับผมอยู่บนถ้ำครับอยู่บนยอดเขา ถ้ำฤาษี เราจะลงเขากันแล้วครับผม แบตผมก็จะหมดแล้วครับโอ้ ตอนลงนี่ จะเร็วกว่าตอนขึ้นนะครับเพราะว่าตอนขึ้น มัน มันชันครับผมขึ้นเนี่ยต้องขึ้นช้าๆขึ้นเร็วไม่ได้เดี๋ยวจะตกนะครับผม เขาลูกนี้นะครับอ่ะเรามาดูอีกว่า จุดถ่ายรูปมีจุดไหนอีกบ้างครับผมดูนะครับ ดูหินของถ้ำสวยครับผมสวยมาก ครับผมถ้ำนี้ ใครที่ได้ดูนะครับคลิปนี้ที่อยากจะมาเที่ยวถ้ำอยากจะมาปีนเขานะครับมาได้ครับผม อยู่ที่อำเภอผาขาวครับผมถ้ำผาสวรรค์ นะครับผมบ้านเพิ่ม ตำบลบ้านเพิ่มนะครับ ครับตอนนี้ผมจะเดินลงเขานะครับ ผมจะให้ เพื่อนๆดู ว่า ถ้ำนี้มันสวยสวยจริงๆครับผม
กูที่ไปทางทางคุณบ่เก่ง
บัว มีแล้ว ขาปั่นแล้ว
วิ่งขาปั่นเยอะ ปวดกล้ามขาเลยขาหลุดเลย
เอาไปลง YouTube เบิดเลยได้บ่วะมันใส่เวลาบ่
ต้องไทยขึ้นตัวไม่เกี่ยวไทยจะได้สิบวิ
บ่ เออ
สิบยี่สิบวิแล้วจะไปต่อต่อต่อไปลง
ไปตัดต่อเอา
YouTube นี่ของกูนี่มึงถามลง YouTube ของกูเลย
ทีแรกผมว่าจะไปขึ้นไปข้างบนอีกครับผมไปไม่ไหวแล้วผมเหนื่อย เพราะมันสูงมากครับผม เดี๋ยวจะกลับบ้านไปกินข้าวแล้วครับเหนื่อยแล้ว ครับผมจะให้เราดูแต่ตอนที่ผมกำลังจะลงนะครับผมว่า ถ้ำแห่งนี้มีอะไรบ้างครับผม ดูครับเป็นอุโมงค์ ตอนมาผมลอดมาฝั่งนี้แต่ตอนกลับเดี๋ยวผมจะลองไปฝั่งนี้ดู มันจะทะลุกันได้ไหมครับ ได้ครับทะลุได้ทะลุได้ครับผม นี่ ทำคารวะ ใครที่ชอบถ่ายรูปครับขึ้นมาถ่ายรูปได้ครับผม มีแต่วิวสวยๆเลยนะครับถ้ำนี้ ดูสภาพผมครับเพิ่งลงมาได้แค่สองชั้นเองครับผม สภาพยังขนาดนี้เลย ถ้าผมขึ้นไปอีกข้างบนนี่ ตายเลย ข้างล่างครับข้างล่างหมู่บ้านครับผม ใช่ ทำไมอ่ะ โอ้ โอ้โคตรเหนื่อยเลยครับ ขาสั่นไปหมดแล้วครับเหนื่อยครับผม ขาเริ่มแข็งแล้ว โอ้ อีกเยอะครับกว่าจะถึงข้างล่างครับผม อีกไกลครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับผม ดูทางที่ผมจะลงไปครับ ทางที่ผมจะลงถ้ำนะครับดูความสวยของถ้ำครับเป็นอุโมงค์เป็นบันไดลงไปเลยนะครับ ไปไปต่อเรา ใช่ เนี่ย แบตจะหมดนะครับจะถึงข้างล่างไหมนี่แบตผมจะหมดก่อนนี่ครับผม ดูหินย้อยครับหินย้อย หินย้อยเป็นรูปร่างเป็นรูปที่สวยครับ โอ้มีเสียงค้างคาวด้วยแต่ผมไม่เห็นตัวค้างคาว นั่นไงค้างคาว เสียงค้างคาวครับผมแต่ไม่เห็นตัวค้างคาวเลยครับ แต่ได้ยินเสียงครับ โอ้แต่ละจุดมีแต่จุดสวยๆครับสำหรับถ่ายรูปเลยครับผมใครที่ชอบถ่ายรูปลง เฟซลง โซเชียลนะครับก็มาถ่ายครับผมมาถ่ายเพื่อนดูเอาผมว่า จุดสวยๆนะครับ ที่อำเภอผาขาวก็มีครับผมท่องเที่ยว ครับ ตอนนี้ผมถึงชั้นที่ สามแล้วครับ ถ้ำ ระฆังครับผม ผมถึงชั้นที่สามครับตัวนี้ผมกำลังลงไป นะครับ มีที่ไหว้พระกับพระด้วยครับผม เออตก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 
นี่มันกูไปเตะวะ
โอ้ ดูครับข้างล่างครับอีกตั้งไกลครับ ไม่ไกลเลยนะครับผมดูดูบรรยากาศครับผม สวยครับ
คุณนายวัน คุณนายวัน ได้ยินเสียงร้องวะ
ยิน มันเสียงกล้องเลย ขาสั่นเบิดล่ะ <laughs> ขาปั่นเบิดล่ะ
คุณไง
เอ๊ะ
ไปมาก
พี่จุดส้มวิว <laughs> จุดเขาลูกดิ เอ๊ะมันจุดเขาลูกดิ
เนี่ย
ขึ้นผิดทาง
มาแล้ว
ว่าสิได้วิวสวยเราขึ้นผิดทาง
สิมาใหม่อยู่
ตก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 ลงไม่ได้ครับตรงนี้ต้องจับเชือกครับ ต้องจับเชือกไม่ได้ครับ ครับเขาทำเชือกไว้ให้เราจับด้วยครับผม เอ๊ะ โอ้
โอ้
ชุดเอง
เห็นแล้วบ่
เอ๊ะ
มันกูสูบน้ำกันไหนเกียน
ฮะ
มาทักปอดกูกันนะกูมีไงเด้อ เออ
เอาก็หยุดไปเลย ไป ไปต่อไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆไปถึงข้างล่างแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ ตรงนี้ถึงศาลา พักครับศาลาพักที่ที่หนึ่งครับผม
ต่อลงมา ง่ายเถอะบ่ แต่ว่าเนี่ยโทรศัพท์ลงง่ายๆได้
โอ้
ไปแล้วเหนื่อยแล้ว เออ
ไปใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว
เก้าโมง
ฮะ
ใช้เวลาย่างสองชั่วโมงของกี่เบิ่ง เสื้อเทียอะไรนี่ ใช้เวลาเดินไปกลับเนี่ยสองชั่วโมงเต็มๆเลย มาแต่เก้าโมงมาถึงชั่วโมงนะ
ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงไหนเนาะทำไมไม่เห็นเลย
เขาคือไม่เห็นว่ะ
ยี่สิบเมตร ผมไม่เห็นเลย ผมเดินผ่านมาทำไมผมไม่เห็น ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงชั้นล่างแล้ว เหนื่อยครับเหนื่อยครับ แต่ไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้นนะครับตอนขึ้นนี่ โคตรเหนื่อยเลยผมจะ ตอนนี้ขาผมแข็งหมดแล้ว แข็งหมดแล้วครับ เหนื่อยครับผม
นี่แบบผมแบบอีเด้อใหม่เบิดเลยเด้อนี่ เอาเอา เอ้ยทดแทนอีกป่ะ ถึงแล้ว ไปบ่ได้หรอกท่านเด้อ
นะครับถึงแล้วครับถึงข้างล่างแล้วครับผมตอนนี้ ถึงข้างล่างแล้วครับ เดินลงเขามาครับแปดร้อยเมตรนะครับผมใช้ระยะ การเดินแปดร้อยเมตรครับผม การขึ้นเขานี่เป็นชั้นแรกครับผมชั้นแรก ถ้ำช้างน้อย เขาเรียกว่าถ้ำช้างน้อยนะครับผม
มีถ้ำใหญ่ ทางขึ้น
ผมจะให้ดู นะครับแผนที่
ถ้ำฤาษี
นะครับแผนที่
ต้นโพงพันปีเขาก็เห็นวะ ผ่านแล้ว เออ
เฮ้ย เข้าไปผิดทาง
เขาต้องไปทางขวา
เข้าไปทางเลยวะ
เขาไปทางผิด นี่
อู้ทำถ้ำฤาษี
นี่จุดที่สองเขาอยู่นี่แล้วเขาสิไปทางฤาษีแต่ว่าเขาขึ้นนี้
เราขึ้นไปถ้ำผาสวรรค์
เราต้องขึ้นทางนี้
โอ
ขึ้นผิด้ทาง
ถ้ำคารวะถ้ำใหญ่แล้วก็ไปครับผม สุดยอดที่แรกว่าจะไปสุดยอด ภูผาสวรรค์นะครับแต่ไปผิดเส้นครับ เดี๋ยววันหลังค่อยไปครับผม มันมีเขาหลายลูกครับมีสามสี่ลูกติดกัน เส้นทางไป ก็ จนสับสนครับผมครับใครอยากมาไหว้พระกราบพระมาได้ครับผมอยู่ที่ถ้ำครับ ตรงไหว้พระก็มีครับผม ดูสภาพครับตอนนี้ถึงชั้นล่างแล้วครับดูสภาพผมเลยครับ เหนื่อยเป็นบ้าเลยครับ แต่ก็สนุกดีครับท้าทายดี นะครับผม นานๆทีมาเที่ยวครับผม ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่ถ้ำนี้ก็มาได้นะครับ ครับผมครับบาย